สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมา อัปเดตนะครับการอนุบาลลูกไก่นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกไก่ไข่ โรดไอแลนด์เรด ออสเตรเลียนะครับออสตราลอป ไก่ไข่ White Leghorn แล้วก็ไก่งวงนะครับนี้จะมีตัวหนึ่งนะครับตัวลายๆเล็กๆตัวนี้จะเป็นลูกไก่ป่านะครับ มาดูนะครับตัวนี้ลูกไก่นะครับชุดนี้ลูกไก่อายุได้ประมาณ5วันนะครับตัวใหญ่มากนะครับ กินเก่งนะครับสำหรับ ไก่งวงนะครับไก่งวงตัวโตๆนะครับสีแดงก็จะเป็นโรดไอแลนด์เรด สายออสเตรเลียนะครับนี่ครับก็ให้ดูกันนะครับสีเทาๆแล้วก็สีดำๆก็จะเป็น ออสตราลอปนะครับสี black แล้วก็สี blue นะครับแล้วก็จะมี silver ชัดเช็คนะครับ ตัวขาวๆนะครับก็จะเป็น White Leghorn แล้วก็ลูกไก่งวงนะครับก็อนุบาล รวมๆกันไว้นี้นะครับตรงนี้ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่ากรงอนุบาลเต็มนะครับก็เลยเอามารวมไว้ก่อนนะครับ นี่ครับก็กรงอนุบาลเต็มก็เลยเอามาอนุบาลรวมแบบนี้นะครับ สำหรับอาหารที่ให้ก็จะเป็นอาหาร ลูกไก่แรกเกิดนะครับ ถึง ประมาณนะครับผมจะให้ประมาณ1เดือนนะครับสำหรับอาหารไก่แรกเกิดนะครับเพื่อสร้าง เสริมโครงสร้างเขาให้ใหญ่นะครับแล้วก็ให้แข็งแรงให้โตเร็วนะครับ ลูกไก่ชุดนี้นะครับก็ได้ลูกไก่ป่ามาฟักด้วยนะครับได้2ตัวแต่ว่าตายไปแล้ว1นะครับอีกตัวหนึ่งน่าจะรอดอยู่นะครับเพราะว่า แข็งแรงดีอีกตัวหนึ่งโดน ตัวใหญ่ๆทับนะครับก็เลย ขาเจ็บสุดท้ายก็ตายนะครับ สำหรับน้ำนะครับก็จะให้ไว้ทั้งวันนะครับแต่ว่าตอนนี้น้ำเริ่มสกปรกแล้วนะครับเพราะว่า ลูกไก่เขาเล่นน้ำนะครับอากาศร้อนนะครับ ทั้งกินทั้งเล่นนะครับ ก็นี่ครับน้ำอย่าให้ขาดนะครับแล้วก็อาหารเนี่ยผมจะให้เป็น เช้าเย็นนะครับแต่ถ้ามีเวลาก็จะให้ตอนกลางวันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลูกไก่ทั้งหมดนี้ผมไม่ได้กกไฟนะครับใช้วิธีเก็บใส่ลังนะครับ ตอนเช้าก็ออกมาตากแดดนะครับรับแสงแดดยามเช้าเพื่อให้ลูกไก่เขาแข็งแรงก็เป็นการฆ่าเชื้อโรคไปในตัวนะครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ประหยัดค่าไฟนะครับลดค่าใช้จ่ายนะครับ ก็เทคนิคดีๆนะครับก็มาอัปเดตกันนะครับทีนี้ผมทำคลิปไว้หลายคลิปแล้วนะครับใช้วิธีนี้นะครับไม่กกไฟนะครับเพราะค่าไฟแพงนะครับเราต้องหาวิธี ลดค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อให้เราเหลือกำไรเยอะนะครับนี่ครับให้ดูกันนะครับหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ที่สำคัญอย่าให้พื้นกรงมีกลิ่นนะครับต้องทำความสะอาดดีๆนะครับเพราะว่าถ้ามีกลิ่นปุ๊บลูกไก่อาจจะป่วยแล้วก็ตายได้นะครับ ให้ดูกันนะครับยังแข็งแรงทุกตัวนะครับ ครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ